โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่รายการกูเติ้ลธีระนะครับ วันนี้นะครับอยู่รายการถ่ายไปเรื่อยนะครับ วันนี้ผมไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรกันดีนะครับ รอบที่แล้วผมให้ดูอะไรนะ วัตถุมงคลไปแล้วนะครับ วัตถุมงคลแล้วขอโทษที่ถ่ายแบบนี้นะ เพราะพอดีเออพอดีถ่ายคนเดียวนะครับ เอางี้แล้วกันวันนี้ จะพาไปชมเออ ไปชมอะไรดีนะครับ เดี๋ยว คิดก่อนนะครับ วันนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรเล่นๆนะครับ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผม พาไปดูกันว่าทั้งชีวิตประจำวันของผมนะตื่นมาทำอะไรบ้างนะครับ ตื่นมาอันนี้โซนแรกนะครับ เป็นโซนที่เข้ามาแต่งหน้าแต่งตัวนะครับ แต่งหน้าแต่งตัวเลยนะครับ แต่งหน้าแต่งตัวนะครับ ขอตั้งกล้องนะครับ ขอตั้งกล้อง โอเคนะครับ ก็นะครับ โซนแรกที่ผมจะมานะ ขอโทษทีที่เสียงรบกวนนะครับ หรือว่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ่ายคนเดียวนะครับ เพราะว่า ถ่ายกล้องถ่ายคนเดียวนะครับ อันแรกที่ผมจะแนะนำเลยตื่นมาตอนเช้านะครับ เลือกเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะ คือเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะเขาให้เห็นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น skincare นะครับ เป็น skincare นะ เป็นเอาไว้ล้างนะครับชำระล้างนะครับ แล้วก็พอชำระล้างเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็จะอาบน้ำนะพออาบน้ำเสร็จนะครับ ผมจะใช้เป็น ผลิตภัณฑ์ครีมทากันแดดนะครับ ของนิเวียนะครับ เป็นเชอร์รี่วิตามินนะครับ แนะนำนะ ขาวมากนะครับ แล้วก็บางทีก็จะใช้ ผลิตภัณฑ์โอ้ยเซ็ตผมของ Gatsby นะครับ สีเทาผมจะเลือกเป็นสีเทาเพราะว่ามันสวยดีสวยดีนะครับ สวยดีแล้วก็ เอ่อ นะครับ แล้วก็ผมจะใช้เวลาทำผมนะ ผมจะใช้เป็นไม่ใช้เป็นไดร์ร้อนนะ ผมจะใช้เป็นไดร์เย็นคือพัดลมนะเปิดเบอร์สามจี้เลยนะครับ แล้วก็ทำให้มันแห้งโดยที่ใช้กิ๊บพวกนี้หนีบเข้าไปตามผมนะ มันก็จะได้ออกมาเป็นทรงที่ผมเราเราต้องการนะครับ ก็ เออ วันนี้ผมไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรดีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนี่แล้วกัน เออ เดี๋ยวพาไปชมนี่แล้วกัน พาไปชม เออ เออผมจะ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิป นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้นะครับ ว่าผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดู นะครับ ไปดู วัตถุมงคลอีกหนึ่งอย่าง ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ว่า วัตถุมงคลเนี้ยนะครับ วัตถุมงคลเนี้ยขออนุญาตเดินนะ วัตถุมงคลเนี้ยนะครับ เออวัตถุมงคลเนี้ย คือ วัตถุมงคลนี้นะครับ เป็นอย่างไรแล้วก็ วัตถุมงคลนี้นะครับ ผลิตทำขึ้นมานะครับ ปีพศใดนะครับ ขอโทษที่แสงไฟไม่ดีนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิป ไว้เลยนะครับก็อย่าลืมติดตามฝากกดไลค์กดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับว่าเออผมก็ถ่ายเป็น vlog นะครับประจำวันนะครับถ่าย vlog ประจำวันนะครับก็มาดูกันนะครับว่าเครื่องรางติดตัวของผมเนี่ยมีอะไรนะครับผมเคยลงคลิปไปแล้วนะอีกคลิปที่แล้วนะครับว่าให้ชมวัตถุเครื่องรางนะครับเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ ซูมดูชัดๆเลยว่ามีองค์ไหนบ้าง นะครับที่ผมติดตัวแล้วก็เป็นของสะสมของผมนะครับ นะครับเป็นของสะสมของผม อีกหนึ่งอย่าง นะครับอีกหนึ่งอย่างคลิปนี้ก็ คลิปหน้านะครับติดตามด้วยนะครับจะทำอะไรก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ โอเคครับกล้องสั่นยังไงขออภัยนะครับวันนี้ผมตั้งแบบเรียวๆนะโอเคมาต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับผมให้ดูกันว่าเออ ให้ดูกันว่านะครับวัตถุมงคลที่ผมมีเก็บนะครับ เก็บอะไรกันบ้างนะครับโอเคเป็นเป็นเหรียญเดี๋ยวผมจะให้ดูองค์แรกถาดแรกกันเลยนะครับนี่เลย เอาละ เอาละหลวงปู่ทวดบ้างละมา หลวงปู่ทวดบ้างละเนี่ย นี่คุณดูดิ หืม คุณดูนะครับ นี่คือหลวงปู่ทวดออกวัดทองเพลงนะครับออกวัดทองเพลงเนาะ นี่นะครับขออภัยเสียงรบกวนนะครับ อ่าไม่ชัดนะ ชัดยัง นี่คุณดูดิ โอ้โห แชมป์โลกนะครับแชมป์โลกขออภัยมันเบลอร์นะ มันเบลอเพราะว่าผมโฟกัสไว้โอเค ผมให้ดู โทษทีแสงไม่ค่อยมีนะครับตีกล้องไม่ได้เลยขอโทษจริงๆเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะให้ดูอ่ะโอเค มาดูนี้ตัวหลวงปู่ทวดนี่ โอ้โห เปิดแฟลชหน่อยเปิดแฟลชหน่อย โอ้โห คุณดูเด็ สวยแชมป์โลกนะ คุณดู แชมป์โลกอ่ะคุณดูเนื้อเด็ โอ้โหปู่ทวดนี่ พิมพ์ เอ เลยนี่นี่พิมพ์ เอ เลยนี่ ปู่ทวดพิมพ์ เอ นี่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 ออกวัดทองเพลงอันนี้ โอ้โหเนื้อว่าน ออกวัดทองเพลงโอ้โหแชมป์โลก แชมป์โลกเลย นี่ องค์นี้นะครับนี่ หนังสือเนี่ยออกวัดช้างให้นี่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  ออกวัดช้างให้นะครับเนี่ย โอ้โหดูดิ มวลสารน่ะนะ เนี่ย องค์นี้คุณดูดิ คุณดูมวลสาร หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ เอ นะครับพิมพ์ เอ นะ เนื้อผงนะครับโอเคโอเคผงไปแล้ว ผมมาให้ดูเป็นพระเหรียญบ้าง พระครูนิเวศ โอ้โห ไม่รู้จะพูดไงฮะ ยังสวยอ่ะคุณดูเด็ คุณดูเด็ ขออภัยเสียงรบกวนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกๆอย่าง คุณดู คุณดูเนี่ยผมจะชี้ตำหนิ คุณ อ่ะเดี๋ยวผมให้โฟกัสก่อน โอ้โห คุณสังเกตยันตรงนี้ไหม เนี่ย อือหือ เนี่ยยัน เหรียญจะไม่บวมนะครับเหรียญจะไม่บวม เนี่ยคุณเห็นขอบตรงนี้ปะนี่นี่นี่ขอบตรงเนี้ย จะขึ้นเป็นแท่งเลยเนี่ย พระเออจะขึ้นสันเป็นแท่งเลย ขอบดูตัวตัดตัวตัดจะเป็นอย่างนี้ นี่นี่ นะครับนี่ อ่า คุณดูข้างหลัง โอ้โห ฉันเนี่ยคุณดูตามขอบเนี่ยตรงเนี้ย จะมีเส้นขนแมว เห็นปะเนี่ยห่วง ลักษณะเนี้ยถ้าพื้นเป็นอย่างเงี้ย ขอบเป็นปิ้นปิ้นขอบเป็นอย่างเงี้ย นี่ยันนี้นะครับโอ้โหสวยมากนี่ อืม จี๊ดจี๊ดเลยเดี๋ยวผมให้ดูอีกนะผมให้ดูอีกอีกสักนิดนึงแล้วกันอีกสักนิดนึง หลวงปู่สุมโนดาบทอีกเหรียญหนึ่งโอ้โหแชมป์โลกแชมป์โลก ถามว่าทำไมต้องเรียกว่าแชมป์โลกคุณดูเด็กกระไหลนี่ร้อยเลย นะครับ คุณเห็นพื้นเหรียญไหม ผมก็ได้มาอีกองค์หนึ่งปู่สุมโนนาบทเนี่ย นะคุณเห็นติ่งตรงนี้ป่ะเนี่ย เนี่ย นี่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  เออ ก็ไหลร้อยเลยนะครับเนี่ย โอ้โหในตัวตัดจะเป็นอย่างนี้นี่ เนี่ย ปีสี่สี่ครับผมเชียงรายครับ ให้ดูชัดๆขอโทษมือสั่น มือสั่น โอ้โห หลังยันใหญ่คำว่าหลังยันใหญ่คืออะไร เห็นยันในตัวตรงนี้ไหม ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย จะชิดยันขอบนี่นะครับและยันตรงนี้จะขึ้นเป็นสันเลยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่เลย เขาเรียกว่ายันใหญ่ นี่โอ้โห ดูดิขอเสียงเพลงเสียงอะไรด้วยนะ คลิปอาจจะยาวเกินนะผมก็พยายามจะ เร่งรีบนะครับเร่งรีบ อีกองค์นึงเลย หลวงพ่อแสงเพชรมั่งไป โอ้โห สะท้อนเว้ยเฮ้ย สะท้อนเว้ยเฮ้ยคุณดูดิ คุณดูดิ เลี่ยมอันนี้เลี่ยมมาเนี่ยนี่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 โอ้โหแชมป์โลก คุณดูผิวดิ เนี่ยมีตอกด้วยเนี่ย แชมป์โลกนะครับเนี่ยแหละพระเครื่องรางที่พอ นะครับที่ผมมี นะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นหลวงหลวงพ่อทองดำ กระไหลร้อยเลย กระไหลร้อยครับ ท่าทองอุตรดิตถ์นะฮะปีสี่ห้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ